สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul 999 Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีกันย์ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ประจำวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตาม และก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ คลิปของเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด3 part part แรกคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 คนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ตัวเลขสีน้ำเงินข้างล่างที่คอมเมนต์เพื่อข้ามไปฟังในแต่ละ part ได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้ เริ่มต้นเรามาดูที่ราศีกันย์คนมีแฟน 1-15 ตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกัน ขอเช็คพลังงานก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง 3 เหรียญ 8 เหรียญ 7 ถ้วย แล้วก็อัศวินไม้บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เราทั้งคู่ยังสนใจกันและกันยังโฟกัสในกันและกันนะคะ อาจจะมีกิจกรรมการงาน หรือบางอย่างที่เราสนใจเหมือนกัน พวกเรายังขลุกอยู่ในเรื่องเดียวกันยังสนใจในกันและกันอยู่ ในตัวของ7ถ้วยใช่อยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เราเนี่ย เราอาจจะลุ่มหลงกันมากๆนะคะ ใครพูดอะไรก็เชื่อฟังกันไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึง เราอาจจะมีโครงการโปรเจกต์ ร่วมกันคาดหวังในความสัมพันธ์ว่าอยากจะมีอะไรร่วมกันในอนาคตอาจจะเป็นบ้านรถหรือว่ามองถึงว่าลูกเราโตขึ้นจะต้องเข้าเรียนที่ไหนอะไรแบบนี้นะคะ มันเยอะแยะไปหมดเลยระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยที่มีร่วมกันมีความสนใจในกันและกันมากๆเลยนะ ต่อมา แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะง่วนอยู่กับการทำงานก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าตอนนี้แฟนของราศีกันย์เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับราศีกันย์ คุณเป็นคนที่เก่งฉลาดเป็นนักพูดนักเจรจานักติดต่อสื่อสารที่ดีนะคะคุณอาจจะเก่งในด้านของโซเชียลก็ได้หรืองานพิธีกรแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน Queen of Pentacles คุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับตัวเองดูดีแต่งตัวดีนะคะดูมีฐานะการเงินที่ดี ใส่ใจตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองทุกอย่างเลยนะอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมการเลือกที่จะกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพของคุณนะคุณอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวคุณเองก็ได้ สถานการณ์ The World คุณเป็นคนที่รอบรู้เป็นคนที่ชาญฉลาด เป็นคนมีบุญน่ะเนี่ยหรือว่าเราทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่อยู่คนละประเทศกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะเก่งในด้านของโซเชียลหรือรอบรู้ไปสมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่ฉลาดนะ สถานการณ์ The Tower คุณอาจจะเป็นคนที่จุดเดือดต่ำ คุณอาจจะโกรธง่ายก็ได้ หรือเวลาคุณโกรธทีมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบพูดจาโผงผางเสียงดัง หรือเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วกระทันหันนะแผนคุณอาจจะไม่มี หรือว่าแผนคุณมีอยู่ในใจแต่ไม่เคยบอกเขานะคะ บางอย่างเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่คาดเดายากเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ต่อมา สำหรับบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือเราหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือเราเองอาจจะเกิดวันอังคาร คนที่เกิดวันเสาร์ Queen of Pentacles เราอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูนะว่า ครึ่งแรกนี้เขาจะ action อะไรกับชาวราศีกันย์ แฟนราศีกันย์ Justice นะคะ King of Pentacles Judgment สามดาบนะคะ สามดาบทำไมต้องมีเข้ามาด้วย สิ่งที่เขาจะ action นะคะ เขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ มันอาจจะหมายถึงในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสก็เป็นไปได้นะคะ หรือเราทั้งคู่อาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับราชการนะ อาจจะดึงกันเข้าในทะเบียนบ้านอะไรแบบนี้นะ อาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องแล้วก็ความสัมพันธ์นี้เขาจะ ใจเย็นมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือพยายามที่จะ โชว์ในเรื่องของความถูกต้องให้คุณได้เห็น โชว์ในเรื่องของความจริงใจให้คุณได้เห็นนะมีความใจเย็น มีความ ดูแลกันอยู่อ่ะ ยังเลี้ยงดูดูแลกันอยู่ Judgment ที่มีเข้ามานะคะ บางเรื่องเนี่ย อาจจะมี คำสารภาพอะไรจากเขานะคะ หรือเขาอาจจะมาบอกอะไรบางอย่างกับคุณ แนวทางแก้ไขปัญหา แต่ว่ามันมีในตัวของสามดาบเนี่ย มันบางเรื่องเนี่ยอาจจะทำให้คุณเสียใจหรือผิดหวังก็ได้ หรือเจ็บปวดก็ได้ในสิ่งที่เขาทำนะคะ แม่หมอมองว่าเขาอาจจะมาสารภาพอะไรบางอย่างกับคุณ สารภาพผิดอะไรบางอย่างกับคุณก็เป็นไปได้เนี่ย บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาว ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ กลุ่มธาตุดิน มังกรพฤษภกันได้ด้วยค่ะ อ่ะ ต่อมามาดูนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ราศีกันย์กับแฟนราศีกันย์จะเป็นเช่นไร 1-15 ตุลาคมนี้นะคะ มาดูกัน บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงดึงดูดกันและกัน ยังคงอยู่ด้วยกัน ยังสนใจกันอยู่นะคะ อยู่ในโหมดที่สนใจแล้วก็ดึงดูดกันและกันอยู่ มีความสนใจในกันและกัน ไม่หนีไปไหนยังช่วยเหลือดูแลกันนะคะ เนี่ยมีภาพแห่งความเป็นครอบครัว เราอาจจะทำอะไรเพื่อครอบครัวเยอะขึ้นนะ ในทั้งสองฝ่ายเลยทั้งคุณและเขานะคะ แล้วก็มองเห็นถึงช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะหาเงินหาทองหรือพยายามที่จะสร้างหลัก สร้างฐานเนี่ยให้มันเป็นปึกแผ่นเพื่อครอบครัวของเรา บางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องในเรื่องของการซื้อบ้านก็ได้เนาะ หรือแบบ เข้าไปอยู่ในธุรกิจทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวด้วยกันเนี่ย ต่อมามาดูในส่วนของข้อความความรักนะ มีอะไรบ้าง ที่เขาอยากบอกคุณ ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ ฉันยังไม่พร้อมจะคุยกับคุณ ให้โอกาสฉันได้รักคุณได้ไหม คุณทำให้ฉันผิดหวัง อาจจะมีบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจกันเนาะ หรือใครบางคนอาจจะเสียความรู้สึกก็ได้ ทั้งเราและเขานะคะ ไม่ตัดสินเนาะ อยู่ที่แต่ละคู่นะคะ ว่าเป็นยังไง มาดูซิ การ์ด Oracle ว่ายังไงนะคะ ความรักราศีกันย์คนมีแฟนครึ่งแรกนี้ Old School โรงเรียนเก่ายังไงนะคะ โรงเรียนเก่า เรื่องราวเก่าๆมันยังคงอยู่ในหัวของคุณนะคะ หรือความทรงจำอดีตต่างๆนานา อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ คิดมากเกินไปแล้วนะคะ บางอย่างอาจจะต้องปล่อยมันไป อย่าย้อนมันกลับมาเพื่อที่จะมาทำให้เราทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันหรือมีปัญหากันหรือแบบมันล้าสมัยจนเกินไปนะ มันหมายความว่าชีวิตของพวกคุณน่ะกำลังจะต้องอัปเดตไป อีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วนะคะ จะให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมวนลูปเดิมๆนะมันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะ ชีวิตของพวกคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนเราอาจจะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ การเริ่มต้นแบบความรักเล็กๆ เริ่มต้นขึ้นมาจนเป็นแฟนกันมันก็ไปอีกซีรีส์หนึ่งละ จนเป็นครอบครัวกันนะคะ จนมีลูกอะไรแบบนี้นะคะ หลายๆอย่างมันจะให้วนคิดแต่เรื่องเก่าๆแบบเดิมๆมันเป็นไปไม่ได้ มองว่าช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณทั้งสองกำลังอัพเวอร์ชั่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น ขอให้ราศีกันย์คนมีแฟนมีความสุขสมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 1-15 ตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูกันราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณอาจจะรู้สึกซีเรียส รู้สึกเครียดกับความรักนะคะ ผิดหวังเสียใจแต่มันมีหนึ่งถ้วย กลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง แต่หัวใจเนี่ยมันดูเงียบเหงานะคะ มันดูต้องการเยียวยาพักฟื้น สำหรับบางคนนะ ราศีกันย์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะเคยเลิกลากันมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเราเคยแอบชอบเขาแล้วเราตัดเขาไปจากชีวิต แต่มันมีหนึ่งถ้วย ยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะ ยังกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ หรือใครบางคนกลับเข้ามาขอโอกาสในความสัมพันธ์อีกรอบนึง แต่หัวใจยังรอการเยียวยาอยู่ บางคนอาจจะเป็นรักทางไกล หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าความรักในครั้งนี้ไม่ตอบโจทย์อีกแล้ว ให้โอกาสกี่ครั้งกี่หนก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ เปิดใจกี่ครั้งกี่หนให้กับคนคนนี้ สุดท้ายเขาก็ทำเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมอีกนะ กลับมาทักทายหากันสักพักหนึ่งก็หายไปอีกแล้วนะ ทิ้งไว้แต่รอยบาดแผลที่มีให้กับชาวราศีกันย์ หรือบางทีคุณอาจจะไปดิวกับใครก็ได้นะคะ ที่เขาอาจจะยังมีปมมีบาดแผลที่อยู่ในใจอยู่ หรือความสัมพันธ์นี้มันห่างไกลมากๆจนคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ก็เป็นไปได้นะ อ่ะต่อมามาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวราศีกันย์ มาดูซิคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย9 ดาบ 5 ถ้วย อัศวินไม้ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เครียดคิดมาก แล้วก็เราทั้งคู่อาจจะเคยทะเลาะเลิกลากันมาก่อนเนี่ย 9 ดาบนะคะ มีความทรงจำที่ไม่ดีต่อกันอยู่นะ ในอดีตวันวานนะคะ คุณเป็นคนที่ลืมยากปล่อยวางยาก move on ยากนะ คุณยังจำในเรื่องราวของอดีต หรือยังจำฝังใจในบางอย่าง หรือคุณอาจจะเคยมีบาดแผลเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาก่อน ซึ่งบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจากเขา อาจจะเกิดจากคนอื่นก็เป็นไปได้ แต่คุณน่ะเป็นคนที่มีพลัง energy เต็มเปี่ยม คุณเป็นคนที่ active นะคะ ทำงานเก่งหรือโฟกัสในเรื่องเป้าหมายการงานต่างๆได้ดีมากๆเลย ความมั่นใจในตัวของคุณเนี่ยเขาสัมผัสได้นะ มันมองเห็นชัดเจนเลยอะแต่คนคนนี้เหมือนอ่านความรู้สึกอะไรบางอย่างคุณออกที่มันลึกซึ้งเกินกว่าที่คนอื่นเขาจะรู้สึกนะ ตัวนี้เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เขามาสนใจคุณนะในตัวของ energy พลังงานที่ดีๆ เวลาที่คุณมีเป้าหมายเวลาที่คุณโฟกัสในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตัวคุณเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ เวลาคุณส่งข้อความหาเขา คุณอาจจะส่งไปเป็นชุดๆก็ได้ ยิงไปรัวๆ <laughs> อะไรแบบนี้นะ เราทั้งคู่อาจจะพบเจอกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์นี้อย่างรวดเร็วก็ได้นะ หรือบางคนอาจจะเจอกันจากการโยกย้าย หรือหน้าที่การงานต่างๆนานาเนี่ย หรือการเรียนก็ได้ที่ทำให้เราได้พบเจอกัน ต่อมา มาดูนะคะว่า สิ่งที่เขาจะ action กับชาวราศีกันย์ในช่วงของครึ่งแรกนี้ มีอะไรบ้างนะที่เขาจะ action กับคุณ เขาจะติดต่อมาหาคุณพูดคุยกับคุณเดินทางมาเจอกันนะหรือเราอาจจะมีโปรเจกต์มีงานที่ได้ทำร่วมกันหรือเรียนร่วมกันก็เป็นไปได้ เขามีความสนใจในตัวคุณอยากรู้จักคุณมากขึ้นด้วยนะคะความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดอยู่ใกล้ชิดแล้วมันอบอุ่นใจรู้สึกสนิทสนมรู้สึกผูกพันเข้ามาดูแลกันสถานการณ์เดอะมูนเขาอาจจะทำให้คุณคิดมากอีกแล้วนะคะทำให้คุณรู้สึกงุนงงกับสิ่งที่เขาทำมันคลุมเครือไปหมดตกลงเธอรู้สึกอะไรกับฉันกันเนี่ยนะหรือว่าคุณทั้งคู่อาจจะคุยกันดึกมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะ Page of Swords เนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจอาจจะมีข่าวจากเขานะคะหรือว่าข้อความการกระทำอะไรของเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกไม่พอใจในตัวเขาก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวราศีมีนลัคนามีน Page of Swords อาจจะเป็นกลุ่มธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อมามาดูนะคะว่า บทสรุปความรักความสัมพันธ์ราศีกันย์กับคนที่ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรบ้าง ห้าไม้อาจจะมีความเห็นต่างความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะหรือจัดตารางงานการเรียนอะไรไม่ได้เลยนะคะวุ่นวายกันอยู่เนี่ยนะ แล้วก็เราอาจจะมีอะไรที่ย้อนแย้งในจิตใจหรือรู้สึกโมโหเขาก็ได้หงุดหงิดเกี่ยวกับคนคนนี้ก็ได้ในขณะที่เขาวางตัวนิ่งทำตัวเป็นผู้ใหญ่นะคะหรือช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษามากมายให้กับใครหลายคนหรืออาจจะคร่ำหวอดในการสอนหนังสือก็ได้นะคะหรือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ อาจจะเป็นสายบุญเข้าวัดบ่อยมากเลยนะ มีสถานการณ์ The Emperor เข้ามานะคะความรัก ราศีกันย์ช่วงจังหวะนี้ ต้องการคนจริงใจต้องการคนจริงจังอยากฝากผีฝากไข้ไว้ด้วยเนี่ย ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะมองว่าเขาจะเข้ามาทำอะไรที่มันชัดเจนยิ่งขึ้นกับคุณ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกอ่อนไหวกับคนคนนี้นะคะอยากทักทายหาอยากเจอกันตลอดอยากออกเดทนะคะอยากส่งคำหวานๆมองว่าในช่วงจังหวะนี้มันมีโอกาสที่คุณกับเขาเข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะขึ้นแล้วก็มองเห็นเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักที่เป็นในโหมดที่จริงจังมากยิ่งขึ้นด้วยนะ ดังนั้นก็มองว่าในเรื่องของความรักเนี่ย มีใครคนหนึ่งที่เป็นคนดึงดูด เกี่ยวกับความรักนะคะ แล้วก็ซึ่งมีพลังในการดึงดูดจริงๆอะ มีแนวโน้มของ การคุยความรักที่มันซีเรียสขึ้น ดูดีขึ้นนะ มาดูข้อความจากเขานะคะ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณเขาจะบอกว่าอย่างไร ฉันยังไม่พร้อมจะคุยกับคุณ ทำไม ฉันกำลังไปหาคุณที่รัก โปรดเชื่อมั่นในตัวฉัน คุณคือสเปคของฉันเลย ฉันเชื่อว่ารักแท้ยืนหยัดต่อทุกอุปสรรค ต่อมาการ์ด Oracle นะคะ ความรักราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งแรกนี้จะเป็นเช่นไรขอ1ใบค่ะ Poker Face หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าทุกความรัก มันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราทั้งคู่เนี่ย ยังไม่แบไตให้กันและกันได้รู้นะคะ อาจจะมีอะไรที่หยั่งเชิงกันอยู่ ยังไม่แสดงออกตรงๆ เพราะว่าอาจจะกลัวว่า ความรักนี้มันจะเป็นไปได้ไหม จะหน้าแตกไหม จะไปด้วยกันได้หรือเปล่า มันจะเสี่ยงหรือเปล่า เราต้องซื้อประกันภัยความรักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในไพ่ ตรงนี้เขาบอกว่า ทุกความรักมันก็ ยืนอยู่บนความเสี่ยงทั้งหมดนั่นแหละ กล้าๆหน่อยแล้ว ทุกอย่างจะโอเคนะคะ ขอให้ราศีกันย์คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีกันย์คนโสด 1-15 ตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานคนโสดก่อนว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง บางคน อกหักผิดหวังมาเนิ่นนานนะคะ แล้วก็ยังเฝ้ารอใครบางคนอยู่ แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะหันมาโฟกัสในเรื่องการทำธุรกิจหาเงินหาทองไปเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของความรักเอาไว้ก่อน แต่มันมีการติดต่อสื่อสารอะไรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งมองว่าเราอาจจะได้รู้จักใครก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ต่อมามาดูนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนโสดราศีกันย์ ในครึ่งแรกตุลาคมนี้ 5 เหรียญ คุณอาจจะยังรู้สึกว่าการเงินการงานมีปัญหาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ คุณอาจจะกำลังด้อยค่าตัวเอง รู้สึกดูถูกตัวเองอยู่ก็ได้ว่าไม่คู่ควรที่จะมีความรัก บางคนอาจจะไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นหรือหันหลังให้เกี่ยวกับความรักหรือมองในความรักเนี่ยเป็นอะไรที่ มัน ยังไกลเกินตัวหรือเปล่าหรือยังไง หรือยังไม่สนใจนะคะ มีเลเวอร์เข้ามามีใครบางคนที่เข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับคุณ แต่คุณยังเฝ้ารอคนเก่าของคุณอยู่นะคะหรือใครบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบก็ได้ แต่มีใครบางคนที่วิ่งเข้ามานะ ที่คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ การติดต่อคนเก่าเข้ามา หรือคนที่เราแอบชอบก็ได้ ต่างชาติต่างภาษาพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะ ราศีกันย์นะคะ คนโสดมีแนวโน้มว่ามีคนเข้ามา มีตัวเลือกทางเลือกในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ หรือคนใหม่ก็อาจจะมีเข้ามานะคะ ในช่วงจังหวะนี้มีเข้ามาแน่ๆแหละคนใหม่นะ ใครบางคนดูดีหรือเราอาจจะเพิ่งรู้จักกันก็ได้นะคะ สถานการณ์ The Devil คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย มันมี Lover มี The Devil อ่ะ มี Hangman นะคะ คนโสดให้ระมัดระวังใครบางคนที่เขาอาจจะเจ้าชู้เกินเบอร์ เราอาจจะเลือกคนผิดก็ได้นะ ดังนั้นต้องดูให้ดีๆนะคะ คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ชาวธาตุลม กรกฎ ไม่ใช่กรกฎ ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ราศีพิจิก ลัคนาพิจิก ธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ ราศีมังกร ลัคนามังกรอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ใครบางคนเข้ามาช่วงจังหวะนี้น่าหลงไหลมากๆนะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอคนที่เขา มีเสน่ห์แพรวๆนะคะ ต่อมามาดูบทสรุปนะ ความรักราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรกนี้ หนึ่งไม้ 10 ดาบ 10 ถ้วย 10 ไม้นะคะ มองเห็นการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆนะที่จะเกิดขึ้นการสื่อสารใหม่ๆแต่มีความเจ็บปวดเก่า ก็มองเห็น10ถ้วยอีก10ไม้นะคะมองว่าคนรักเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณซึ่งมันมีบาดแผลที่เต็มไปหมดเลยเนาะ ความเสียใจอะไรใดๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยแอบชอบก็ได้นะหรือบางทีคนที่เข้ามาในช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเพิ่งอกหักเสียใจมาก็ได้ ยังมีบาดแผลที่ฝังใจเขาอยู่ แต่มันมี10ถ้วยอ่ะ ก็มองว่า อาจจะได้ เจอใครบางคนใหม่ๆที่ทำให้รู้สึกว่าสดชื่น ที่ทำให้รู้สึกมองเห็นถึงอนาคตแห่งความรักได้แต่ให้ระมัดระวังว่าคนที่เข้ามาน่ะบางทีเขาอาจจะยังไม่เคลียร์ในสถานการณ์ความรักของเขาก็ได้นะคะมันอาจจะยังพัวพันกันอยู่เขามีครอบครัวกันอยู่คือยังเลิกกันไม่ขาดหรือเปล่านะช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นงานหนักสำหรับชาวราศีกันย์คนโสดมากๆเลย ตัวเราเนี่ยงานก็หนักนะคะหรือเราอาจจะมีภาระต่างๆนานาเนี่ยที่มันหนักอยู่แล้วเนี่ย ที่เราโฟกัสนะคะรวมถึงในเรื่องของความรักของใครบางคนด้วยคนที่เราโดยเฉพาะคนที่เราแบกหามกันมาตลอดหนึ่งคนรักเก่านะคะหรือคนที่เราแอบชอบก็ได้นะที่เรารู้ว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะคุณอาจจะยังปล่อยวาง พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้นะ ต่อมามาดูในส่วนของข้อความความรักนะที่มีให้กับราศีกันย์คนโสดมีอะไรบ้าง หรือบางทีมันหมายถึงเรายังเคลียร์ energy เก่าๆไม่ได้นะคะพลังงานมันยังวนๆอยู่ ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณที่รักโปรดกลับมาหาฉันเถอะนะ คุณทำลายความเชื่อใจที่ฉันมีให้คุณ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงปล่อยให้ฉันรอนาน ฉันอยากเป็นแฟนคุณต่อมาค่ะ การ์ด Oracle นะคะความรักราศีกันย์คนโสดจะเป็นเช่นไรครึ่งแรก ตุลาคมนี้นะคะ Mirror กระจก ยังไงนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ตัวคุณและเขาต่างเป็นกระจกที่สะท้อนในกันและกันนะคะหรือเราอาจจะเจอใครบางคนที่ เป็นเอฟเฟกต์ ในกันและกันก็ได้ มันมีบาดแผลที่อยู่ในใจของเราทั้งสองคนนะคะอาจจะยังพัวพันกับคนรักเก่าหรือว่า คนที่เราแอบชอบเก่าๆอยู่ก็ได้มันทิ้งร่องรอยบาดแผลในกันและกันต่างคนต่างเจ็บอะ บางทีไม่ใช่ไม่อยากไปต่อนะคะอยากไปแต่ว่ามันทรมานเหลือเกินในเส้นทางของเราทั้งคู่นะหรือบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เจอกับคนที่ฟีลเดียวกันกับเราก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะเขาก็ยังเจ็บปวดกับความรักเก่าของเขา เราก็ยังเจ็บปวดกับความรักเก่าของเราอยู่เหมือนกันเป็นเหมือนศาลาคนเศร้าเลยในช่วงจังหวะนี้นะคะ ขอให้ ราศีกันย์มีความสุขสมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ